ขาอ่อน ไว้ใส่ลาบปลา ขาอ่อน ต้นหอม คนให้เข้ากัน ยายวรรณบ่กินเผ็ดนะจ๊ะก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดเผ็ด นี่ก็แซ่บแล้ว ลาบปลาขาวน้อยบ้านเรา คนไทยเพิ่นเอิ้นปลาสร้อย แนวนี้ ซิมกันนะจ๊ะ อืมแซ่บแล้ว กินข้าวแลงนำกันเด้อบัดนี้ กินข้าวนำยายวรรณเด้อจ้ะเด้อ